ในเวลานี้ ใจของเขามั่นคงกับคุณมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ให้วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่4ถ้วยนะคะ ไพ่ใบที่2ของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ราชาถือเหรียญค่ะ และใบที่3ของคุณนะคะ เป็นไพ่เดวิลนะ พลังงานนะคะของคุณที่ออกมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคนธาตุดินนะ แล้วก็พลังงานของคนที่เกิดในราศีมังกรค่ะ ดูเหมือนว่านะคะ ในตอนนี้ตัวของคุณเองกำลังชั่งอกชั่งใจนะคะ กับสถานการณ์บางอย่างในชีวิตนะ กำลังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจนะคะ ว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนะคะ สิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ มันจะสามารถเป็นไปแบบนั้นไหมนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เหมือนคุณเองกำลังมองหาโอกาส กำลังมองหาช่องทาง กำลังมองหาลู่ทางบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังคงมีความเสียดายจากสิ่งที่คุณอาจจะเคยได้เริ่มทำไปแล้วนะคะ คุณก็เลยค่อนข้างลังเลว่าสิ่งที่คิดนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆไหม แต่นะคะบีก็เห็นว่าพลังงานของคุณนะคะ โดยปกติแล้วเนาะ การที่มีราชาถือเหรียญขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ก็เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ทำอะไรก็มักที่จะตรงไปตรงมานะคะ คิดอะไรนะคะ ก็รอบคอบจริงๆ แล้วตัวของคุณเองก็มี ระบบนะคะ ระเบียบในการคิดนะคะ วิเคราะห์แบบดีมากๆเลยแหละ แต่นะคะก็อาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นบ้างเหมือนกันนะ ซึ่งความกังวลตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะมาจากสิ่งที่คุณเองก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นผลดีไหม ถ้าหากว่าเรายังเดินต่อนะคะ ในทางที่เราเลือก หรือเราจะรับโอกาสใหม่ที่เข้ามา ตอนนี้คือต้องบอกว่ากำลังมีความลังเลและก็ความสับสนนะคะ พอค่อนข้างกลัวการเปลี่ยนแปลงนะ จริงๆแล้วคุณเองเป็นคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่บีรู้สึกว่าคุณแค่เสียดายมากกว่านะคะ คุณอาจจะไม่ได้กลัวการเปลี่ยนแปลงแบบ 100% แต่คุณมีความเสียดายกับสิ่งที่คุณเองอาจจะได้ลงทุนลงแรงไปแล้ว ก็เลยไม่ค่อยนะคะ อยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเราไปดูพลังงานในฝั่งของเขานะ มาดูซิว่าพลังงานของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่9ไม้นะคะ ใบที่2นะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะ ใบที่3นะเป็นไพ่ Judgment ค่ะ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะแล้วก็พลังงานของคนธาตุดินนะ จากพลังงานที่ออกมาของเขานะคะ ก็ดูเหมือนว่าตัวของเขาเองนะคะ ในณเวลานี้นะคะ ก็กำลังอยู่ในจุดที่ปกป้องนะคะกำลังปกป้องกำลังทำบางอย่างแบบตั้งอกตั้งใจมากๆเลยนะคะ อยากที่จะแก้ไขปัญหาในชีวิตนะคะ อยากที่จะทำให้สถานการณ์นะคะ มันสามารถที่จะราบรื่นได้แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเขากำลังขมักเขม้นมากๆ ซึ่งบางทีอะค่ะ มันอาจทำให้นะคะ การพูดกันคุยกันหรือเวลาที่มีให้กันนะคะมันลดลงไป แต่บีอยากจะบอกว่าตัวของเขาเองนะคะในณเวลานี้เหมือนกับคนนะคะที่กำลังรอบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จเช่นเดียวกันกับคุณเลย แต่เพียงแค่ว่าตัวของเขาเองในณเวลานี้ค่ะก็รู้สึกว่า มันยังมีบางอย่างที่เขาเองต้องพยายาม มันยังมีบางอย่างที่เขาเองนะคะจำเป็นจะต้องไขว่คว้ามันเอามาก่อนที่เขาจะไปถึงจุดที่มันสำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นเราเนี่ยทั้งคุณแล้วก็เขาในณเวลานี้ต่างก็มองอนาคตนะคะความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเป็นหลัก แล้วทั้งคู่นะคะก็รู้สึกเหมือนกับว่าจริงๆแล้วนะคะคุยกันแบบเข้าใจ แล้วก็รู้ด้วยว่าอีกคนนึงนะคะไม่ค่อยว่างนะคะ นี่คือพลังงานในฝั่งของเขานะ เมื่อเทียบกันกับฝั่งของคุณนะก็จะเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจนะคะในการที่จะพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นเราเนี่ยบีก็รู้สึกว่าพลังงานที่ออกมานะคะทั้งคุณแล้วก็เขาเป็นพลังงานที่ค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของอนาคตเป็นหลักจริงๆนะคะโอเคเรามาตอบคำถามกันนะคะว่าในเวลานี้นะคะใจของเขามั่นคงกับคุณมากแค่ไหนนะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ The World นะ รักทางไกลนะคะเนี่ยต่างชาติต่างภาษาได้เลยนะ เราก็ใช้การติดต่อสื่อสารออนไลน์นะเป็นหลักเลยนะคะ7เหรียญนะคะ2เหรียญนะ แล้วก็1เหรียญนะคะ6ไม้ แล้วก็10ดาบนะคะขออีกสักใบสิโอเค เป็นไพ่เดทเนาะคือบีน่ะมองจากพลังงานของไพ่ที่ออกมานะคะคือบีอยากจะบอกว่าในเวลานี้ใจของเขาอะค่ะที่มีความมั่นคงนะคะให้กับคุณน่ะนะคะอยู่ในระดับ 70% จริงๆแล้วบีอยากให้มากกว่านั้นแต่บีรู้สึกว่าเหมือนกับคุณและเขาอะค่ะกำลังเจอปัญหาบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่า มีเวลาให้กันน้อยลงไปจากเดิมมากๆแล้วตอนนี้เหมือนกับมีคำถามในใจว่าเอ๊ะนะคะเรายังรักกันเหมือนเดิมไหมนะการที่เราคุยกันน้อยลงนะคะ เรายังต้องการกันและกันหรือเปล่าเพราะอย่างที่บีได้พูดไปในพลังงานหลักของคุณและก็เขานะคะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่กำลังโฟกัสในเรื่องของอนาคตกำลังโฟกัสเรื่องของการงานการเงินนะคะบางทีนะคะก็อาจทำให้หลุดโฟกัสกันในเรื่องของความรักได้เหมือนกัน แต่จากหน้าไพ่ตรงนี้ความมั่นคงในใจที่เขามีให้กับคุณจริงๆแล้วบีก็อยากให้ได้แบบเต็มหัวใจละค่ะแต่เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการงานการเงินเรื่องของระยะทางนะคะเราก็ดูเหมือนกับว่ามันมีปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆที่มันอาจจะเกิดจากคน รอบๆตัวก็ได้ที่ดูแล้วนะคะก็ยังมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้ก็เลยทำให้นะคะความมั่นคงในใจอะค่ะก็ขึ้นมาอยู่ประมาณ70นะคะถึง 80% มันไม่เต็มร้อยเพราะว่ามันยังมีเรื่องบางเรื่องนะคะปัญหาบางปัญหาที่มันยังคาราคาซังอยู่ในความสัมพันธ์แต่ที่แน่ๆนะคะเขามองอนาคตความมั่นคงกับคุณนะคะแต่ที่แน่ๆเขานะคะรู้สึกว่าคุณนะคะก็เป็นคนที่ใช่แล้วก็อยากนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ กับคุณนะคะให้มันเดินต่อไปได้ไกลที่สุดนะ จากพลังงานที่ออกมาตรงนี้เขามีความมั่นคงในใจให้กับคุณ มากพอสมควรเลยนะคะแล้วมาดูเพิ่มนะคะในส่วนของไพ่ Oracle สักนิดหนึ่งนะ ไพ่หมายเลข16นะคะไพ่หมายเลข30ไพ่หมายเลข92หมายเลข49หมายเลข50นะคะแล้วก็หมายเลข85นะคะ จะเห็นว่าจากไพ่ Oracle ที่ออกมาตรงนี้นะก็ยังบ่งบอกถึงความมั่นคงในใจที่เขามีให้กับคุณนะคะถึงแม้ว่าในบางครั้งนะคะอาจจะมีนะคะเรื่องราวบางอย่างที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าหนักอกหนักใจนะคะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะการที่เราแตกต่างกันนะคะอยู่ไกลกันหรือว่ามีอายุนะคะที่แตกต่างกันเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งความมั่นคงนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนมันมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นมาทั้งในใจของคุณแล้วก็ของเขาเพราะว่าในบางครั้งนะคะก็รู้สึกเหมือนกับว่ายังมีกำแพงใส่กันอยู่นะคะ แต่ยังไงก็ตามพี่ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณและก็เขาอะค่ะมีพลังงานของคนที่มองนะคะกันและกันด้วยใจที่แท้จริงคือไม่ได้มองในเรื่องของหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมไม่ได้มองเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่มีการมองกันนะคะให้ลึกลงไปถึงในจิตใจของแต่ละคนเลยแหละนะคะเราก็จะเห็นว่าต่อให้มันจะมีอุปสรรคเข้ามาต่อให้จะมีคนอื่นๆนะคะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้แต่คุณทั้งสองคนนะคะก็ยังเลือกนะคะที่จะจับมือแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่พลังงานของไพ่ออกมาเป็นแบบนี้บีก็อยากจะบอกว่า ตัวของคุณเองนะคะในณเวลานี้นะคะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็ลึกๆแล้วคือรู้อยู่ในใจแหละว่าเราคิดอะไรนะคะเราเป็นยังไงเราอยากให้ความสัมพันธ์นี้เดินไปแบบไหนแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่เราพบเจอค่ะมันหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วการที่มันมีสถานการณ์ที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็อาจทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะดีต่อไปในอนาคตหรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นคำถามเกิดขึ้นนะคะว่าเอ๊ะเขานะยังมั่นคงกับเราหรือเปล่านะหรือว่า ในตอนนี้นะคะเขามีใครนะคะที่เข้ามาแล้วเป็นความสนใจใหม่ๆหรือเปล่านะมันก็เลยกลายเป็นไปว่าทุกอย่างนะคะก็มีคำถามในใจแบบนี้แต่บอกได้เลยนะคะย้ำเลยว่า ใจของเขาอะค่ะมั่นคงให้กับคุณอะ 70-80% เลยนะ เรามาดูพี่นางฟ้ากันค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาของการห่างกันระหว่างคุณและก็เขานะจงมีความเชื่อและความศรัทธานะคะในความสัมพันธ์นี้ค่ะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะความหลงใหลความชอบความต้องการในกันและกันนะคะก็ยังคงชัดเจนมากๆในใจนะคะสิ่งใดก็ตามนะคะที่มันพันธนาการความคิดเอาไว้บางครั้งนะคะมันอาจถึงเวลานะที่ตัวของเรานะคะหรือว่าตัวของเขาเองนะคะจะตัดนะคะความกังวลบางสิ่งบางอย่างไปแล้วก็โฟกัสกันและกันในปัจจุบันเท่านั้นนะคะ พี่นางฟ้าใบนี้นะคะบอกว่าคุณนะคะสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะคะฟังเสียงจากสัญชาตญาณภายในของคุณนะแล้วสิ่งใดก็ตามนะคะที่ยังคงมีความสับสนนะคะยังคงมีความลังเลใจยังคงมีความไม่แน่ใจอะค่ะก็นะคะยังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจอะไรลงไปนะเอาไว้ให้พร้อมนะคะเอาไว้ให้อยู่ในจุดที่รู้สึกเหมือนกับว่าถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วนะคะแล้วค่อยตัดสินใจลงไปก็ได้ค่ะมันไม่มีอะไรสายเกินไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเราคิดไม่ดีนะคะ เรายังคิดไม่ดีนะคะเรายังคิดไม่รอบคอบนะคะการตัดสินใจอ่ะมันอาจทำให้เกิดความผิดพลาดก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายังไม่มั่นใจก็ยังไม่จำเป็นต้องตัดสินใจนะคะ มาดูต่อที่วันเกิดนะคะวันที่เราก็ราศีเพิ่มเติมค่ะคนที่เกิดวันที่3นะคะหรือว่าคนที่เกิดในราศีเมถุนค่ะคนที่เกิดวันที่30นะคะคนที่เกิดวันที่13ค่ะคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะหรือว่าคนที่เกิดวันที่5คนที่เกิดวันที่29นะคะ ส่วนนะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะก็มีเลข16นะคะ มีเลข30นะมี92นะคะ 9 50 นะคะแล้วก็ 85 ค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรืออะไรก็ตามระหว่างคุณกับเขาสามารถเกี่ยวข้องได้ทั้งหมดเลยค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ